ดำจะไปไหนวันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่ห่างไกลมาอยู่ไกลบ้าน ก็ว่าแล้วแต่ยิ่งมาสูญเสียคนที่เรารักคนที่เป็นที่พึ่ง ตอนที่เราอยู่ต่างแดนแบบนี้ คือเขาต้องการคนปลอบใจต้องการคนปลอบโยนนั่นแหละค่ะ เป็นหัวข้อในวันนี้เพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็กำลังจะไปวัดค่ะ ปกติพ่อใหญ่จะไม่ให้แม่สมศรีไปไหนคนเดียวช่วงเย็นๆ ตอนนี้6 โมงกว่าแล้วกำหนดสวดอภิธรรม 1 ทุ่ม แต่ว่าอยู่ไม่ไกลแต่ว่าแม่สมศรีจะออกจากบ้านเร็วสักหน่อยเพราะว่าเป็นชั่วโมงที่รถติดทางที่แม่สมศรีไปเป็นตอนกลางคืนพ่อใหญ่ก็กำชับให้แม่สมศรีขับรถอย่างระมัดระวัง แม่สมศรีก็ใส่ชุดดำเรื่องมีอยู่ว่า พี่เป็นพี่คนรู้จักก็ไม่ได้สนิทอะไรมาก เขาสูญเสียสามีค่ะเพื่อนๆค่ะ หญิงไทยที่มาอยู่ในต่างแดน เสียเสาหลักเสียที่พึ่ง ก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร เราก็มีแต่ปลอบโยนกันไปเพิ่งเสียสามีได้ ยังไม่ถึง 3 วันนะคะ ตอนนี้คือเขาก็เอารูปไปตั้งไว้ที่วัดก็กำลังจะสวดอภิธรรม แม่สมศรีเข้าไปดูในเพจทางวัด ทางวัดจะจัดสวดอภิธรรม 2 คืนนะคะเพื่อนๆค่ะเขาไม่เชิญ งานนี้เขาไม่ได้เชิญใคร แต่ว่าเราก็ไปค่ะ เราไปด้วยความสมัครใจ เพราะว่าเราเคยเห็นพี่แก เราเคยเห็นหน้าค่าตาพี่แกที่วัด เราก็พร้อมที่จะไปค่ะ เตรียมเงินใส่ซองไปด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะไปพร้อมกับสาวน้อยค่ะ เรื่องแบบนี้เราต้องเข้าใจใจเขาใจเรา ยิ่งเรามาอยู่ต่างแดนเราตัวคนเดียวและยิ่งถ้ามาเจอสถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่าเราต้องใจเขาใจเรา เราต้องมืดแปดด้านแน่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ไม่รู้จะต้องทำยังไงขั้นตอนต่อไป อยู่ด้วยกันมา 10 กว่าปี อยู่ดีๆก็มา คือแบบแฟนแกก็ดูแข็งแรงดีนะคะ แต่อยู่ดีๆไปเร็วมากนี่แหละค่ะ เรารู้แต่วันเกิด เราไม่รู้ว่าเราจะมีลมหายใจถึงวันพรุ่งนี้ได้อีกเมื่อไหร่ เมื่อเราเจอหน้ากันแล้ว มอบสิ่งดีๆให้กัน มอบความรักให้กัน อย่าโกงอย่าเกลียดกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อะไรที่ให้อภัยกันได้ รีบให้อภัย นี่เพื่อนๆค่ะ อีกไม่กี่อาทิตย์ก็จะสิ้นปีแล้วเพื่อนๆ ปีนี้เป็นอะไรที่มาเร็วไปเร็วมาก คือแม่สมศรีตกใจ ตกใจที่ว่านี่เดือนนี้เดือน November เดือนพฤศจิกายนแล้วทำไมเร็วอย่างนี้ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านไหนคิดวางแผนคิดจะทำอะไร เราทำเลย เพราะว่าเพื่อนๆไม่รู้ว่า ไม่มีใครอย่างรู้ได้ว่า นอนหลับไปแล้วจะมีสิทธิ์ตื่นขึ้นมา มีลมหายใจตื่นขึ้นมาไหม เมื่อไหร่ที่เราตื่นขึ้นมาในทุกเช้า ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ชีวิตเรา ขอบคุณที่ จับไปยังเห็นสามีอยู่ข้าง จับไปยังเห็นลูกอยู่ข้าง เรายังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ในวันพรุ่งนี้สู้กันต่อไป เราหลายๆคนหลายๆท่านเขาไม่มีโอกาสเหมือนเรานะคะเพื่อนๆค่ะ พ่อใหญ่แม่สมศรีแกก็แบบว่าไม่ค่อยจะแกไม่ค่อยรู้วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมของไทยเนาะเพื่อนๆค่ะ เพราะแกเห็นว่าดึกแล้วฝนก็ตกด้วยนะคะ ข้างนอกฝนฟ้าไม่เป็นใจเลย ตกลงมาแรงมาก แม่สมศรีก็จะเอาเสื้อคลุมแล้วก็ล่มไปพ่อใหญ่แกก็ถามเราหลายรอบว่า จะไปจริงๆเหรอจะไปจริงๆเหรอไม่ไปได้ไหม แม่สมศรีบอกพ่อใหญ่ว่าไม่ไปไม่ได้หรอก เพราะว่าเราต้องเคารพซึ่งกันและกันในเมื่อเขาเสียคนที่เขารักไป พี่เขาเสียคนที่พี่เขารักไป เราก็ไม่รู้ว่า เผื่อวันหนึ่งมาเจอกับเราแล้วเราจะทำยังไง แต่ฝรั่ง เขาไม่ค่อยเข้าใจความหมายเนาะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็อธิบายให้พ่อใหญ่ฟัง นั่นแหละค่ะ <coughs> เขาไม่ได้เชิญ แต่เราก็อยากไปเพราะว่างานแบบนี้เขาไม่ต้องเชิญ ถ้าเรามีใจรัก ถ้าเรามีความเคารพซึ่งพี่เขาเพราะว่า แม่สมศรีไม่ได้รู้จัก สนิทกับพี่เขาเลยนะคะ เห็นหน้าค่าตาที่วัด พี่เขาชอบไปช่วยงานวัด ตลอดอยู่แล้ว แต่แม่สมศรีไม่เคยเจอหน้าแฟนเขานะคะ แต่มารู้ข่าวเมื่อ ไม่กี่วันนี้เองว่าพี่เขาเสียแฟนพี่เขาเสียเราก็ตกใจนะคะ ยังคุยกันอยู่เลย ยังคุยหยอกล้อกับพี่แกเล่นอยู่เลย แล้วอยู่ดีๆ แกมาลงทางเพจวัด แม่สมศรีก็จะติดตามข่าวสารทางเพจวัดตลอดถ้า มีสวดอภิธรรมนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ว่าจะเป็น ต่างชาติ หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เขามาสวดอภิธรรมที่วัดถ้าแม่สมศรีไม่ติดอะไรแม่สมศรีก็จะพาลูกไป บางทีก็จะพาสาวน้อยไปบางทีก็จะพา ลูกชายไปเพื่อให้เขาซึมซับประเพณีความเป็นไทยเนาะ งานสวดอภิธรรมนี้ บางทีที่วัดก็จะจัด2คืน3คืนก็จะเริ่มสวดตั้งแต่1ทุ่ม ถึง2ทุ่มบางทีก็45นาทีบางวันก็45นาที บางวันก็ประมาณเกือบ1ชั่วโมงก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า งานแบบนี้ เขาไม่ต้องออกการ์ดเชิญนะคะ ถ้าเรามีความเคารพ ถ้าเรารู้จักกันเราไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะไปเลยนั่นแหละค่ะเพื่อนๆนี่เป็นหัวข้อที่แบบว่าแม่สมศรี คือแม่สมศรี ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ตั้งแต่ที่แฟนพี่เขาเสียเขายังไม่ได้มาวัดนะคะ เพราะว่าเขายังทำใจไม่ได้ เขายังอยากจะอยู่ในช่วง รวบรวมพลังรวบรวมจิตใจที่จะออกมาเจอหน้าเพื่อนๆพี่ๆพี่น้องชาวไทยที่ไปวัดด้วยกัน แต่วันนี้ แม่สมศรีเห็นข่าวทางวัดบอกว่าจะมีการสวดอภิธรรม แม่สมศรีก็กลับมาบ้านจากทำงาน รีบทำกับข้าวอะไรจัดแจงให้ลูกให้พ่อใหญ่ ก็บอกพ่อใหญ่ว่าเดี๋ยว6 โมงกว่า6 โมงครึ่งแม่สมศรีก็จะออกจากบ้านนะ แต่แกก็ยังไม่ค่อยเต็มใจ แต่แม่สมศรีก็อธิบายให้พ่อใหญ่ฟังว่างานแบบนี้เขาไม่ต้องเชิญ ถึงเราไม่รู้จัก แต่เราเคารพ เขา คือแบบแม่สมศรีไม่รู้นะคะ คือแม่สมศรีก็ไม่รู้ว่าแม่สมศรีเป็นอะไรแบบไหน ถ้าไม่ติดอะไรแม่สมศรีก็จะไปเรื่อยๆ ไปตลอดอยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะไปพาลูกไปแบบนี้ เพราะว่า บางงานที่ไป ไม่มีญาติเข้ามาเลย บางคนนะคะเพื่อนๆค่ะ มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาได้สามีอยู่ที่ต่างแดน เขาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่ง เหตุการณ์นี้มาเกิดขึ้นกับเรา เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องที่หดหู่ใจนิดนึง แต่ในเมื่อเรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็พร้อมที่จะสู้ก็พร้อมที่จะเดินหน้า สู้กันต่อไปขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะแม่สมศรีก็มาเล่าสู่กันฟังวันนี้ก็จะไปสวดอภิธรรม จะไปฟังสวดอภิธรรมเป็นคืนแรกค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดแม่สมศรีต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ บางทีใช้คำพูด เรียบเรียงไม่ได้สวยงามนะคะ สื่อสารออกไป ในส่วนที่แม่สมศรีพอเข้าใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ